โอ
ว่าให้แม่มีโชคเด้อให้แม่มีโชคแล้วแม่สิมาหาอีหลาฮอดพี่
้ยิ้มแล้วปะเนี่ย
ก็เลยเดี๋ยวต้องมาพ่อมาฮอดนี่หูข้าวมื้ออื่นต้องไปพัทยาอีกก็สิไปพ้อกันอยู่หั่น
มาจากพัทยาได้นี่
ไปอีกแม่พรุ่ง มื้ออื่น
ไปแล้วเนาะ
ก็ไปพรุ่งนี้ก็สิกลับมาแรงนี่แม่สิขับรถกลับจังได๋ผู้เดียว
เราก็ไปอีก ถ้ากลับพร้อมกัน
แม่นบ่กลับพร้อมกันนั่นวะโอเคหั่น
แม่นค่ะ
นี่ให้หมอนอิงขับให้
แม่นผูกเสียกพ่วงใส่รถตู้อุ๋งอิ๋งเลยค่ะ ขี่รถต่อกันคือจั่งรถไฟนี่ ต่อดากกันคือจั่งรถไฟนี่
บ่อันจอดไว้นี่แล้วก็นั่งแท็กซี่ไป
เอะ
เออ
เอา ผู้ใดสิมาเอาล่ะบัดนี้
เอา
ผู้ใดสิมาเอาล่ะบัดนี้
เออบ่นั่นก็เอิ้นรถสไลด์มาขึ้นไป
เอาเอา อลิส
ลีดมาแล้ว
เลส
ไปเล่นตรงนู้นปะ
มื้ออื่นนั่น
พรุ่งนี้เจอกัน
มื้อนี้ก็สิอยู่นี่นั่นแหละ
แม่นค่ะมื้อนี้ก็ต้องอยู่นี่
ไปไส
เต้นหนูกระเดดตัว
จำหน้าเราได้อยู่แต่ว่านึกบ่ออก ว่ามีเหตุการณ์อีหยังกับเรา
จำจำได้แล้วใช่ไหม
แม่ พ่อพ่อการใช้เว้าว่าเจิมรถนี่ล่ะ
เจิมรถ
ก็เลยจำได้ว่าอ๋อ
เจิมรถที่บ้านเลยวันนั้นอ่ะ
อันไปเจิมรถเป็นบ่ว่าแรกๆมันก็บ่ออกเนาะป้ายแดงเลยก็บ่ออกบัดนี้มานั่งคิดว่า รถพยาการใช่นี่
งวดแรกบออก
งวดแรกบ่ออก
เออ
มันต้องบ่ออกงวดเว้าแล้วคนคิงลุก้
โอ
งวดนั้นที่ซื้อ
หลักสูตรนี่จำไว้เด้อค่ะ
งวดนั้นก็เลยแบบมาซื้อมันเราสองโตบ่ได้ตัดนะเอาสามโต
ไปไหนคะ อย่าลืมซื้อลูกชิ้นกินด้วยนะ
เดี๋ยว
นี่เจ้าของตลาด
ให้หนูให้หนูซื้อลูกชิ้นมาฝาก
นี่เฮียเจ้าของ ใช่
โอ้ หนูคือเครียดแห้งแท้
ถูกหวยไหม
ไม่ไม่ซื้อหวยถาม FC สิพี่หมอนไม่เล่น ใช่ สวัสดีค่ะ พี่หมอนบ่เล่นเลขเบอร์ พ่อเอก น่าจะกำลังตามกันมาจ้ะ ได้ค่ะ
เมื่อวานแอบไปเที่ยวไหนมา
ใครไปเที่ยวมา
พรุ่งนี้ใครจะไปเที่ยวทะเลบ้าง
แอบไปเที่ยวไหนมา
เออใครไปเที่ยวทะเล
พรุ่งนี้ใครจะไปเที่ยวทะเลบ้าง
ยกมือขึ้น
เอาหนาถืออย่างนอนของ
ใครไปยกมือขึ้น
เรียบร้อยค่ะ
ไปถือเด็ก
ขอบคุณครับคนหอมหลาย
ขอบคุณค่ะ
ปากกาเลยครับ สวัสดีครับ
ไปค่ะ
สวัสดีสวัสดีครับ
พรุ่งนี้ใครจะไปเที่ยวทะเลบ้าง
วันนี้เป็นทีมจูดี้ไลท์นะคะ
หมอน
ใช่แล้ว
อย่าไปยางไก่พ่นถือเหล็กอย่าไปยางไก่เขา
อุ้ย อุ้ย
เอาถือคือกันบ่
ถ้าถือลอตเตอรี่สองใบ
ปาด
บัดเท่าน่ะนะสื่อว่าสัตว์
จะพาไปกินอาหารทะเลอยู่
บัดเท่าน่ะนะสื่อว่าสัตว์
พี่หมอนบ่
ปลาซาบะ
บ่ซื้อเลย
บอกปลาเข้มนะ
บ่ซื้อเลย
สื่อปลาเข้มซะ
เป็นคนที่ไม่ไม่ซื้อเลย เคย เคยซื้อแล้วเลขซื้อแล้วบ่เคยชนะมันก็เลยเศร้า
หา
เศร้าเศร้า
เศร้าเศร้าแบบเศร้าอีหลี
อันนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจซื้อเลยพี่หมอนเขาเอาไห่ไหมเอาไห่ก็เลยเอาซื้อไหม
ขนาดแบบแค่คิดก็ยังบ่ถึงคันมาฮอดแล้วกันก็สิบ่ได้อะ
แต่ช่วย เอาช่วยไว้นี่งวดหน้าปุ๊บก็บ่ถึงไหมค่ะ
แค่รถ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คนสิบ่ได้กลับก่อนจะบอกว่าเป็นไง
นาซิมาล่ำอยู่นี่แหละ
เอาแม่
อื่น
แม่อย่าใจร้ายหรอ
ก็ไปพร้อมกันเลิกเที่ยงคืนเคือง
ยังเหรอ เอา
ปลาคือหมานนะเท
โอ้ห
บ่ฮอด
เอา
มานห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 
แล้วแหม่
คุณแม่
มานหมานขอบคุณครับ
แม่สมจิต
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 ยกขึ้นได้ลูกยกขึ้นลูก
แม่สมจิต
แม่สมจิต
ว้าว ขอบพระคุณค่ะ
คุณแม่เอ่อ
นะคะ
เราบ่เคยมาทางนี้จักเทื่อเนาะค่ะ
ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะครับ
เออ
อ่าจ้ะ
ไม่เป็นไรค่ะจับ
จับได้ค่ะ
แม่เพิ่นเป็นคนจีนเนาะ
ขอถ่ายรูป
ถ่ายรูปได้ไหม
ได้ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูถ่ายให้ขอบคุณค่ะ
คุณคุณคุณแม่เอาอันนี้ออกก็ได้ครับ
เอาแมสออกถอดแมสเลยแม่
เออ จะได้เห็นหน้าด้วยกันป๊าดคุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วน่ะ
แม่แบบตื่นเต้นมาก
เจ็ดสิบ
ว้าว
เป็น
อานี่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 คุณแม่แบบ
ไม่ช่างมว่ย อ่าขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ
เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ อุ้ยมีสนามบอลพร้อม
มาดูหนูก่อนไหม
ปล่อยอลิสเขาใส่สนามด้วยเด้อแม่
ให้แน่
ได้จ้ะ
ขายให้แน่ขอบคุณครับ
การดูทุกวัน โอ้วันนี้มีกลุ่มปิดไม่เป็นไรมาไม่ได้ก็ดูกลุ่มปิดก็ได้ค่ะ
แม่ทุกคน เออ
อันนี้อันนี้บัตรจักบาทนี่
เขากลุ่มปิดได้ไหมลองเขากลุ่มปิด
ยังบ่ทันรู้เลยจ้ะ
สองร้อยครับ
สองร้อย
แม่นจ้ะสองร้อย
เชื่อเหรอจ๊ะ
เสื้อ
มาจากญี่ปุ่นเหรอ
พอ
ผมเห็น
มันเหลือแต่ไซส์ใหญ่แบบ
แสดง
แบบใหญ่
ได้ใหญ่
แบบใหญ่
จ้า
มันน่าจะเกินสอง X อะค่ะ ที่หนูมีอยู่
พี่หมอน
ใช่ มัน
ถ่ายรูป
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ ที่มีอยู่ตอนนี้
กลับแล้วเหรอครับ
แม่คุณแม่กลับเลย โอ้ ขอบคุณค่ะ
สุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอบคุณครับ ขอบ
ดูในเฟซก็ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ถ่ายรูป ถ่ายรูป
โอ้ยังแข็งแรงอยู่เลย
ขอบคุณค่ะ
เองให้พี่
ได้ค่ะ ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถอดแมสแป๊บ
เบิงอะ เขาทำหน้าตาใส่หนูด้วย
ถ่าย
ใคร
อ่า
ร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
ถ่ายเนี่ยค่ะไปเลยค่ะ
เบอร์มันหยิกอยู่ใส่เบิ่งเบิ่ง
เอาเอาโทรศัพท์ให้
เบิ่งเบิ่ง
ถ่ายรูปไหมคะ
เข้ามาเลยจ้ะเข้ามาเลย
เข้าเข้ามาเลยอัน
เอาให้ให้พ่อพ่อถ่ายได้ไหม
อันนี้
นะคะ
เอาไม่ไม่ถ่ายอะ
เจ้าของตลาดได้นี่ค่ะ
โอ้ยมาแอบถ่ายดิแต่
มาแอบถ่ายอุ๋งอิ๋งแหม่เจ้าของตลาดแหม่
อ๋อจะให้เพื่อนดูหน่อย
เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอากระเป๋าไปให้แม่หน่อย
คุณพ่อเจ้าของตลาดมาแอบถ่ายรูปอุ๋งอิ๋งแต่ว่าไม่กล้าถ่ายรูปอุ๋งอิ๋งค่ะ
แม่อยู่ตรงพูด
ป๊าดแม่หน่อยมื้อนี้แม่หน่อยใส่ชุดนักบอลเด้พร้อมแล้ว
เขาทางไหนพี่หมอน พี่หมอน เข้าทางไหน
จ้า เซนเซเนียจ้ะอ้อม
ผมตามหาไม่เจอ
ว่าหันอยู่เซเว่นจ้ะ
เออ นั่นแหละ
แล้วก็ขวมทางมา
นั่นแหละ ตามหาไม่เจอ ผมไปนู่น
รู้ป่ะค่ะวันนี้เริ่มเล่นทุ่มหนึ่งค่ะ
เดินเดินก็พอ
น่าจะสามทุ่มที่
บ่เดือกจ้าฝ่าวมาเด้อค่ะบ่เด้ฝ่าวมาเด้อจ้ะ
วันนี้ถึงเที่ยงคืนครึ่งนะครับ เที่ยงคืนครึ่ง
ฮะประมาณตีหนึ่งไม่ใช่เหรอ
เลทได้นิดหน่อย
ยำยังไม่ไง
เอา
เริ่มยำแล้วเนี่ยยำเป๊ะๆแบบแบบเนี่ย
ออกออกสกปรก
มื้อวานนี้เป็นไก่ต๊อก มื้อนี้เป็นนกเขาเด้อ
เออลาไปตำ
อ๋อ บ่พ่อเพิ่นบอกว่าสิตำให้อีหล่าว่าซั้น
แม่
โอ้โอ้น้อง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 
สวัสดีค่ะที่สวยก่อนสวัสดีค่ะที่สวยก่อน
ครั้งแรกใช่ไหมพี่หมอน
จ้าคุณยายแม่นจ้ะเรามีแต่ผ่านไปทางบ่อวินค่ะ แบบขี่ผ่านอยู่ค่ะ แต่บ่ได้เคยเอามาลงนี่แม่น
หมานอยู่ครับหมานอยู่ครับ
แม่น้อยเอาไปปล่อยใส่สนามหญ้าเลยนี่ สนามหญ้าเลย
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะลูก
สวัสดีค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะ
สวยๆ เออ
ยิ้มด้วยยิ้มด้วย
อันเรียกโตนตอนเขาลงมาเมื่อเก่งอย่างกระดอกกระเดียกระดิ่ง
เก็บปลาไว้ลูก
อันเห็นไปเขาโรงพยาบาลแล้วอัน
เก็บปลาจมูกจมูก
ขอบคุณมากค่ะที่เอ็นดู
อันแบบโอ้ยจะว่าบางครั้งจะว่าเด่นน้ำตาเลยตอนเพิ่นนั่นไม่เก่งเด็กหน่อยยังไม่เก่งกระดอกกระเดีย
เอายังว่ามื้อนั้นหนูเจ็บท้องว่าซั้นแหมมื้อ
น้องหูจักบอกกันแหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายใส่ให้ลูก
กระเป๋าด้วย
หอยดองเหรอ
เบิ่งแต่เบิ่งแต่เพิ่นเต้นนั่นล่ะเพิ่นหูจักกันดาราประจำช่องแม่มันยังได้ออกฮอดอันโทรทัศน์เด้อ
เรียบร้อยค่ะ
อีหลามาพี่ละอีหลามาพี่อีหลามาพี่ เดี๋ยว เดี๋ยวเปล่าอีหลามาพี่ลูกมาพี่กันให้บรรลุถ่ายรูปให้กันมันเป็น FC หลาไปร้องเพลงใหม่ๆแบบนี้นี่
ได้ค่ะ
ค่ะ
อ่า
คุณชัยยิ้มใส่กล้องหน่อย
มองมองกล้องหน้าล
มองกล้องหน่อยีค่ะ
เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ให้โอมเขาอยู่คนเดียวนั่นแหละดีแล้ว อย่าเอาพี่ไปลำบากเลย
วันนี้กินตอนนี้อยากจะยานมันอืดก่อน
ให้โอมให้โอมอยู่คนเดียวแต่ดีแล้ว อย่าอย่าเอาพี่ไปลำบากด้วยเลย
ฮะ คลิปนี้ ขอฝากไว้ส่ำนี้
กินซีฟู้ด.